สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมโลดมิลาดครับ แล้ววันนี้ครับทุกท่านครับ เราก็อยู่กับเจ้ารถ Hyundai Staria ครับ รถรุ่นนี้เนี่ยนะครับ มันให้ระบบอะไรมากับการขับขี่เยอะครับ แต่ระบบมัลติมีเดียของมันนี่มันไม่ได้เลยจริงๆครับ วันนี้ครับมาอัปเกรดกันนะครับ มาดูกันเลยครับ เราใช้ชุดนี้ครับ เป็นชุดที่ผมดูมาแล้วเนี่ยเหมาะสมกับรถฮุนไดในงบประมาณที่ไม่ต้องสูง อันแรกเลยครับอ่าลำโพง Ground Zero ครับ รุ่น จี แซด อาร์ ซี หนึ่งหกห้าจุดสอง เอส คิว ครับ แล้วคู่หลังครับก็เป็นแกนร่วมครับ เพราะว่าเจ้าฮุนไดคันนี้ลำโพงอยู่ข้างหลัง เดี๋ยวไปดูในคลิปนะครับ ลำโพงมันเนี่ยอยู่ข้างหลังแล้วก็ไม่มีช่องใส่ tweeter เราเลยใส่เป็นแกนร่วม จุดขายอันนึงก็คือคงต้องเล่นเจ้าตัวนี้เหมือนเดิมครับ พระเอกของเราครับ Bass Box ไฟว์ in วัน ครับของ Mercury ครับ ตัวนี้นะครับ Mercury นะครับ ดี เอส พี แปดจุดสี่ เอช ดี ครับ เป็น Bass Box ห้าในหนึ่งครับ ครบทุกอย่างในตัวจะเก็บใต้เบาะนะครับ แล้วที่สำคัญครับ คันนี้เนี่ยฮุนไดไม่มีจอเพดานมา ข้างหลังเนี่ยถ้าจะดูความบันเทิงแน่นอนครับ ต้องติดจอเพดานแบบนี้ เป็นจอเพดานนะครับ ที่เป็น สิบห้า นิ้ว Android ในตัวทัชสกรีนได้ครับ เราจะเข้าไปในระบบนี้ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญครับ ใส่จอตัวนี้ต้องมีตัวนี้ครับ เพราะจะเอาระบบเสียงเข้าผ่านแบบคุณภาพสูงเลยระดับเกือบเท่า Lossless Hi-Res เลยครับทุกท่าน เดี๋ยวตามไปชมงานติดตั้งกัน
นี่คือลำโพงที่มากับรถรุ่นนี้นะครับลำโพงนี่เป็นพลาสติกปกติเลยครับ แม่เหล็กอลูมิเนียม กรวยกระดาษธรรมดานะครับ ที่สำคัญคือนี่ครับ เป็นลำโพงแบบทางเดียวนะครับ หน้าหลัง ข้างหลังเนี่ยเป็นลำโพง หก นิ้วนะครับ ไม่มีเสียงแหลมนะครับ เป็นเสียงกลางเท่านั้นนะครับ ออกมาแบบ full range ครับ เสียงใสแทบไม่มีเลย คงจะต้องมาอัปเกรดเสียงกันดูว่าเป็นยังไงนะครับทุกท่าน
ลำโพงของเดิมนะครับ ให้ดูครับว่าเป็นกรวยกระดาษธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมครับ แกะออกมานี่ อันนี้คือ tweeter นะครับ เออแต่ว่าอันหนึ่งคือที่ผมเห็นเขาก็มีความตั้งใจในการลดจุดสัมผัสการสะเทือนนะ แต่คันนี้ครับ นี่ครับทุกท่าน รถคันนี้ Hyundai Staria ครับ มีช่องลำโพงสามทาง จะเรียกว่าสามทางคือเป็นวูฟเฟอร์ เป็นวูฟเฟอร์ เป็นแหลมครับ แล้วช่องนี้ครับใส่เสียงกลางสามนิ้วได้ครับ แต่ไม่มีลำโพงมาครับ เขาทำเป็นช่องไว้ ผมว่าเนี่ยแสดงว่าตัวที่เป็น วี ไอ พี อ่ะที่อยู่ที่เกาหลีอะครับ เขาน่าจะอัปเกรดลำโพงเครื่องเสียงได้เลยเป็นลำโพงสามทางมี surround เลยครบเลยล่ะนะครับ เอาเป็นว่าใครที่ใช้ Hyundai Staria แล้วต้องการคุณภาพเสียงดีๆนะครับ ข้างหน้าเนี่ยใส่ลำโพงเป็นสามทางได้นะทุกท่าน อันแรกนะครับทุกท่านนะครับ ผมจะให้ฟังเพลงจาก YouTube นี้ก่อน
Keeps me searching for a heart of gold.
เอกเร่งเสียงอีกสองแก๊กครับ
Keeps me searching and I'm growing old.
ใช้สั่งงานด้วยคนครับนี้
Keeps me searching for a heart of gold. I've been a miner for a heart of gold, and I'm getting old.
อ่า มาดูต่อครับ พิเศษของมันคือผมสามารถจะฟังเพลงผ่านทางมือถือผม ระบบจะตัดทันทีครับ เป็น ดี เอส พี เลย แล้วปรับ อันนี้ปรับเสียงได้เองตรงนี้เลยครับ เห็นไหมฮะก็ต้องบอกว่าฮุนไดคันนี้ฟังแล้วน่าจะเป็นบรรยากาศภาพรวมๆนะครับ เวทีเสียงต้องมาดูอีกทีนึงก็พอใช้ได้ตรงนี้
朋友
แต่
越来越多，
แต่เอาเป็นว่าดีกว่าตอนแรกนี่คนละเรื่องเลยครับทุกท่าน
但是寂寞并不因此而少一点。屋子里如果没有朋友来，就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞
อ่า ลองเป็นเบสสักเพลงครับ
并不代表空虚。
โอเค ผมความพิเศษของมันครับ ผมสามารถเพิ่มได้อีก
นี่ ดูครับ นี่ถือว่าฟังไปแต่งไปเลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยผมก็สามารถจะ Memory เบอร์สองเลยครับ save ตั้งชื่อ โลด มิลาด นี่เป็นเมมของผมเลยครับ เรียบร้อย โอเค ดูนะครับ pause นี่ฮะ pause ปุ๊บ ระบบเสียงจะกลับเป็นที่ตัวนี้ทันที เห็นไหม
For those who follow on.
สะดวกมากครับทุกท่าน นอกจากนั้นก็ยังดูทีวีออนไลน์ดูอะไรได้อีกเยอะเลยนะฮะทีวีออนไลน์ นะครับ ผมไปที่ลูกเล่นอีกนิดหนึ่งทีวีออนไลน์เนี่ยผมชอบดู อันนี้แหละล่ะ อาจจะไม่ไวเท่ากับการติดกล่องทีวีดิจิตอลนะแต่ว่าก็รับได้นะครับ ดูออนไลน์ที่สำคัญคือเน็ตคุณก็ต้องแรงหน่อยซึ่งทุกวันนี้ ห้าจี แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ
ตั้งแต่วันที่หกกันยายนฮะ และมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับผู้กำกับการสภ.สีชมพู
นี่เลย โอเคทุกท่าน
เพื่อพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องนะฮะ ลองฟังเสียง
กลับมาเป็นที่เพลง อ่านี่ครับ อันนี้ก็คือระบบเสียงในรถ Hyundai Staria นะครับที่เห็นครับชุดลำโพงหน้าหลังเท่านั้น sub box เจ้าจอเพดานตัวนี้ครบเซตเลยครับง่ายๆเรียบร้อยตอบโจทย์ความบันเทิงของคนที่นั่งทั้งหมดได้เลยครับ ใครที่สนใจครับก็สอบถามมาได้ครับที่ Mirage Audio นะครับ เรานะครับสร้างสรรค์ระบบคุณภาพ เสียงและความบันเทิงให้กับรถทุกคันครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกท่านสวัสดีครับ